สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับไอวี่หญิงแสงอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็อยู่บ้านนะคะ แต่ว่านะคะช่วงนี้นะคะที่พัทยานะคะร้านอาหารก็ปิดนะคะไปไหนไม่ได้เลยนะคะต้องสั่งอาหารนะคะมาทานที่บ้านนะคะอันนี้นะคะไอวี่ก็สั่ง หมูอะไรนะพี่
หมูเยิ้มลุงแย้มครับผม
หมูเยิ้มลุงแย้มนะคะทุกคน
ครับ
เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานกันนะคะมาส่งให้นะคะที่หน้าบ้านเลยนะคะทุกคน ฝากร้านได้นะคะพี่
ครับผมก็เป็นหมูเยิ้มลุงแย้มเนี่ยครับผมสามารถติดต่อได้ทางนี้เลยครับผม
หมูเยิ้มลุงแย้มนะคะ เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะคะทุกคนนี้นะคะไอวี่ก็สั่ง
ใช่ครับผม
คอหมูย่างข้าวเหนียวนะคะทุกคนจากร้านหมู เยิ้มลุงแย้มนะคะทุกคนเปิดใหม่นะคะที่พัทยานะคะของใหม่ต้องลองนะคะทุกคนตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูในเพจตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนมีโปรโมชั่นเยอะเลยนะคะนี่นะ add ไลน์เลยนะคะสั่งเลยนะจ๊ะทุกคนมีหลายราคากล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ ว้าว ชุดนี้นะคะก็เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรมะนาวนะคะทุกคนโอ้ยน่าทานเลยอะข้าวเหนียวก็แบบว่านุ่มๆร้อนๆมาเลยนะคะ หมูก็นุ่มๆเด้งๆนะคะเนื้อเป็นเนื้อนะเป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้อหมูนะคะทุกคนสันคอหมูนะคะนี่ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรมะนาวนะคะเดี๋ยวเรามาทานกันนะคะทุกคน หมูแบบ หอมข้าวคั่วแน่นอนเลยอะเดี๋ยวดูน้ำจิ้มนะคะเขาบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ย เป็นมะนาวแท้นะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะทุกคน มีข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวก็แบบว่านุ่มๆเลยเนาะ เดี๋ยวออกมาก่อนนะคะข้าวเหนียวเดี๋ยวชิมข้าวเหนียวเปล่าๆก่อนเนาะ นุ่มไม่แข็งอะข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ ชิมหมูกันหมู หมูก็ หอมหวานนุ่มๆนะคะละมุนลิ้นนะคะแล้วก็ เนื้อหมูก็ไม่แข็งมากนะคะแบบ นุ่มๆหนึบๆกำลังดีนะคะรสชาติแบบออกหวานนิดหน่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็ เข้ากันนะคะ ถ้าเด็กๆทานน่ะก็คือว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย แต่ถ้าผู้ใหญ่ทานก็อยากจะจิ้มน้ำจิ้มเขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วให้ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะใส่ถ้วยมาให้อย่างดีเลยนะพร้อมทานเลยทุกคน น้ำจิ้มแจ่วเนี่ย หอมมะนาวแท้เลยนะคะ มะนาวสดๆเลยนะคะ คั้นสดๆเลยนะคะ อือหือ อร่อย น้ำจิ้มก็ หอมมะนาวสด พริกขั่ว แซ่บแซ่บ ไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมโค้กด้วยนะคะ โปรโมชั่นแถมโค้กเราก็กินกับโค้กเลย ชาว pattya นะคะ สั่งได้แล้วจ้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วี่นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า บอกไม่ถูกอะ ต้องกินเองอะ แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีตัว